สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวรถ Honda Freed 1.5 SE รถปี 2012 เกียร์ออโต้ รถครอบครัว 7 ที่นั่ง ติดแก๊ส LPG หัวฉีดถังโดนัทใต้ท้องสุดประหยัด รถบ้านลำดับที่ 1 เจ้าของใช้มือเดียวออกป้ายแดง เลขไมล์วิ่ง 171,000 กิโลเมตร เครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซี อัตราเร่งดี เครื่องยนต์สมบูรณ์ รถใช้งานได้ทั้งสองระบบนุ่มนวล ภายในเบาะสีเบจเดิมโรงงาน ภายในกว้างขวางสวยสะอาดมาก เบาะ3แถวปรับพับได้ ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเปิดปิดอัตโนมัติ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ เจ้าของใช้รักษามาก สภาพรถพร้อมใช้งาน หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอขายที่ราคา 309,000 บาท เล่มเอกสารพร้อมโอน สนใจทักสอบถามได้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องรถสวยอันดับ1ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ